สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วในคลิปนี้ก็อาจจะไม่เห็นหน้าผมเพราะว่าใช้โอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
บี เอสอัดแล้วมันแหลก ใช่มันแหลก มันแหลกแต่ใช้นี้อาจอาจจะไม่ได้ยินเสียง เรามาลงไหนกันดี หนีเรือไหม หอนาฬิกาไหม ดูเสียงเครื่องบินไหม ขอดูดาวไหม คาตูไหม อูเลยดีกว่าไหม ไปอู่เรือละกัน อูเรือ จะถึงไหมเนี่ย บอร์ดถึงขั้นสูงมันก็แรงอยู่แล้ว เข้ากับทรชนคนทดลองเลย ไม่แต่ ชิด ชิด อ้าวมีแล้วนี่หว่า คาตูรีคาตูมีคนลงปะเนี่ย ใกล้ใกล้ อืมมีคนยิงหัวด้วย เอ เค แล้ว ไม่เคยิงอ่ะ มันยิงยังไงสับยังไงสับตะขู มันก็โดนหัวได้ง่ายๆเลย แต่ความคิดเห็นผมอะ ถ้าคุณผู้ชมปรับตามผม เออ ผมคิดว่าถ้าเล่น เล่นโหมดดูโอมันก็ จะนี่ไงมันยาก แล้วอย่าคิดว่าผมจะสามารถสุ่มไปหนึ่งสี่ได้ นะฮะ แค่คนเดียวก็ไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าได้ยินเสียงหนังลงหนังก็ ไม่ต้องสงสัย แต่มีกับระเบิดมาวางไว้นานแล้ว แล้วก็ชิ่งไปที่ ตอนที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ตึงอยู่ จริงๆก็ไม่ตึงนั่นแหละเหลือยี่สิบแปดคนละยี่สิบเจ็ดแล้วด้วย เออ ปากกาไม่มีปลอกเก็บเสียงอย่าเพิ่งเก็บ ใครก็ มันแปลกๆนะ มันนี้
ชื่อเซนเดอร์ส
ดรอปนี้น่าจะปกติ
คุณว่าอะไรนะ ไอ้แก่เด็ก
เออ
ในห้องเก็บเสียง
ไม่มีระเบิด โอเค กระสุน โอ้ มีเพนกวินอยู่แล้ว เฮ้ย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  อูเรื่องอูเรื่องอูเรื่องเดี๋ยวเออระเบิด
งั้นคุณก็ต้องรู้อีกว่าฉันมีสิทธิ์จะเปลี่ยนขั้นตอนปฏิบัติถ้าฉันเห็นว่าจำเป็น จากน้ำเสียงของฉันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนขั้นตอนปฏิบัติ
ไม่มี ขอชิงกับอูเรือก่อน เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวโดนหลักวงหลักวงดักวง คลิปนี้ผมอาจจะแปะไว้ละ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าซื้อไมค์มาใหม่ยังไม่ได้ลอง ลองไปรอบนึงแล้วแหละแต่ ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นไอดอลนายหรือว่านายเป็นบ้า แต่พูดตรงๆแล้วฉันไม่แคร์
ซึ่ง ถ้าพูดไปตั้งเยอะแล้วมันหายนี่ผมก็เสียดายเหมือนกันนะ
เราไม่รู้สึกยังไงหนู ฟังเหมือนนายกำลังเอาใจเขา นายยังเรื่องให้อยู่สินะ ถูกต้อง
ใครอะ หรือว่าตามปาก
นี่คือที่เขาคิดกับนายไง
เข้าวงก่อน อ้าวรถสปอร์ตถือว่าเป็นการทดสอบ skin ก่อนอื่นไปซื้อกล่องสาบก่อน
จุ๊จุ๊หอมแล้วผิวสวยแค่หอมไม่พอต้องเนียน
ถ้ามันมีใครคิดวางกับระเบิดไว้ตรงตู้แลกของอะ
กลิ่นซากุระเพื่อผิวทั้งหอมดูเนียน
<coughs> มาทดสอบ skin
ไบรท์สุดๆมี New White Lotion
แต่คำตอบก็คือเสียงมันดัง เสียงดังลั่นบ้าน ทักมาได้ที่เพจประตูปลอม ขับซิกแซก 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 โอ้โหซิกเลย มากันอีกเดือดแน่แน่พีค คนแคมเทียบเดี๋ยวมันก่อน อ๋อเขาไม่เน้นลงที่พีคกันตอนนี้ โอ้ก่อสอง ของเลยไม่ฟูเลย ทำไมตอนไม่อัดมันฟูอะ เออตอนนั้นผมลงคาตู อู้ เสียงปืนเสียงปืน โอ้ต้องเจมเราต้องเจม
สองรสชาติใหม่
ใกล้ เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
เมื่อนาฬิกาสะท้อนความเป็น
อู้กระบองผู
เสริมลุคของคุณให้โดดเด่น ด้วยก้าวออกจาก
อุ้ยอุ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง
คู่สองเรือน
ชิงขอตัวชิง
ไวกี้
ชิง
หรูหราสง่างามด้วยตัวเรือนสองกษัตริย์
อู้ ห่วงของห่วงของ
คลาสสิก จะใส่ทำงานหรือใส่ออกงานพิเศษก็ smart
เสียวอ่ะ
Mix and Match ได้ทุกชุดใส่ได้
โอ้ เกือบตายแม่
ออนรอย
เสียวจัดจัดเลย อุ๊ยกดผิด
รับประกันหนึ่งปี พิเศษ เราผลิตเรือนใหม่ จะซื้อใส่เองหรือจะใส่เป็นคู่ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน รีบช็อปได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
ไม่มีของเลย
กับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ
ไอตัวได้เขาฆ่าไปเราไปรูทของเขาดีไหม
ที่คุณจะได้
หรือเขารูทไปแล้ว
การข้อมือสแตนเลสแพ็คคู่จากแบรนด์ไนกี้
โอ้โหแรกเองอ่ะ
หมดนี้
ไม่ตึงเลย
กระเป๋าสะพาย
อุ้ยสองตัว
และกระเป๋าเดินทางผ้าแบบมีล้อลาก
โอ้โหยามเยอะมาก นั่นไงโอ้เห็นไหม บอกแล้วคนเดือด
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เออ จะไม่เห็นหน้าของนี่หรอก หัวใจแทบวาย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
อ่า
ส่วนฉัน
ไม่มี
เขาเข้ามาเติมสีสันในชีวิต
ห้า
ฉันมีเขาคอยดูแลเสมอ สนับสนุนโดยอะไรดี สบู่เรเนพิสูจน์แล้วว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
โอ้อีกนิดเดียวก็จะตายแล้ว
วันนี้ทางไทยทะลุหนึ่งหมื่นรายอยู่ที่หนึ่ง แปดสิบสองราย เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ เก้าพัน
เกลืออีกแล้ว
ห้า รายจากเรือนจำ
อู้
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
เกลือสุ่มอีโวไม่เกลือนะไม่ไม่ค่อย
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย ขณะที่ยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนสามแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย
ไม่เกลือนะไม่เกลือนะ ขอร้อง เกลือแน่ๆ
ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคำ
นั่นไงเกลืออีกแล้ว
หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงห้ามการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการ
เกลือทุกวันเลย เออ
โควิด สิบเก้า
คลิปนี้มันสั้นไปว่ะผมอยู่ได้ที่เก้านาที
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แจ้งประชาสัมพันธ์รายชื่อโรงพยาบาลในพื้นที่
แต่ก็ได้อยากให้ผมเล่นสี่สี่แรงก็ นั่นแหละ
และจังหวัดเข้าร่วมพิธีการฉีดวัคซีนยกเลิกซิโนฟาร์มให้กับประชาชนเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วัน
คือมันต้องเรียนออนไลน์อะแล้วเพื่อนผมชอบชอบกดสี่สี่แรงทั้งที่บอกว่าจะบอกว่าเล่นสี่สี่ธรรมดา
บุ๋มก็ว่าดีสบู่เบเน็ต ซี เอ็น อี และสบู่เบเน็ต
ก็ทำตามที่มันบอกในจดหมายแล้วนะ
ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งหกปีซ้อน
ที่มันก็
ขอย้ำนะคะยอดขายอันดับหนึ่งหกปีซ้อนสบู่เบเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
จะเสีย เออ นั่นคือสี่แรงไม่ได้มันก็เหมือน เหมือน ถ้าสี่สี่แรงไม่ได้มันรู้สึก
การฝึกเนวิเกชั่น
สัตว์ไต่ขึ้นแพท
สมัครใจรอผิวพรรณด่วนตัดสินใจ การสืบสวนชี้ชัดว่าผู้สมัครไม่เหมาะต่อการทำปฏิบัติการ ไม่ผ่านปีเตอร์ ดิโวโน
อืม เรามาเล่นโซนซ้อมมือกันหน่อยไหมฮะ เซ็ง
เฮ้ยแก แกเข้ามาได้ยังไง
ซองสองกระบอกเลย ปกติไม่เล่นอย่างนี้นะ
บ้านคุณจริงๆเลย แกนี่ไม่รู้ดีซะเลยนะนี่เพื่อนจะไปทำกระเป๋าหนูซะเลย
เอิ่ม
โอเคนะ
โอเคงั้น มันคืออะไรคะ เราเดินผ่านกันที่บันได
คือเพนกวินเราก็มานะ
นี่คุณเป็นใครกันล่ะ ฉันหมายถึงคุณเป็นคน ที่คิดว่ามันเป็น ฉันไม่รู้แม้แต่ชื่อคุณ
ตกใจหมด
ฉันชื่อซาร่าค่ะ
เอาสี่ ได้เลย ไปเลยปืนไฮไลท์เหรอ อ่าตายก่อนที่จะกลับด้วย
คุณเคยคิดบ้างไหมตอนที่ไม่ได้จะมีดีกว่าที่เห็น
มา เอ็ม พี ใส่ skin ที่ไม่มี
ซี ไอ เอ ส่ง
บวก damage บวกอะไรเลย
ที่เขา
ปึ้ง เอ่อ
ก็คือภาคหนึ่ง มีคนมาจะถูกเจอ
อยู่ไหนโอ้โหอยู่ร้อยเมตรนู่น ลิงโอ้ยลิง ลิงลัดผ้า
ทำได้อะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้
สงสัยปรับเมาส์เร็วเกินไป
ไม่ทำ
บางทีเมาส์มันก็ ปรับแกน Y แกน X เข้ากันหมด เทคนิคแบบแรงแกน โอ้ยเนี่ย หัวงงเนี่ยหัวคงกงจัดจัดเลยตอนนี้ เนี่ยมานั่งตอน บอกแล้วว่า จะตายแม่
ฉันชื่ออะไร
โอ้ยล็อกล็อก คล้ายๆล็อกตัวดาวเลยแต่หัวร้อนยิ่งกว่า
คุณคิดว่าฉันทำอะไร
เนี่ยโดนลุมอีกแล้วโดนลุมเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ โอ้ เลือดเหลือหนึ่งเอง เข้าใจ โอ้ย ไม่เข้าใจเลย ทำไมการลาดนี่มัน โอ้ย โดนลุมเนี่ย เนี่ยเนี่ยปัญหาโดนลุมเกิดขึ้นตลอดเลย โอ้ย เนี่ยใครจะ เนี่ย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 โดนล้าตลอดเลย เอาเอาแล้วล็อกล้าทำไม เนี่ยล็อกตัวอมตะ เออ กะจะมาโชว์โหด กะจะมาโชว์โหดอ่ะ มันต้องเป็น เอ เค นี่หว่า เนี่ยถ้าไม่มีโคโน่คือแพ้ตลอดเลยอ่ะ เนี่ยแคนอีสปอร์ตมันจะมาฝึกทำไม อ๋อวาร์ปอีกวาร์ปอีก แล้วก็แบบ โอ้ เนี่ยตอนกระโดดต้องโดนยิงตลอด เทคนิคอุตส่าห์ใช้เทคนิคเล่นแบบแรงเกม กะจะมาฝึกลากหัวสักหน่อย นี่ไม่ใช่ เอ เค ลืมไปแล้ว เอ เค วะ ติด เอ เค อ่ะ มันเป็นคนติด เอ เค ไม่ชอบสับสโคบแบบเนี้ย บางทีก็ไม่เดินให้เลย เนี่ยกะจะมาโชว์โหด โอ้โห เนี่ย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 ไอ้หนังยาง คนเลือดน้อยอ่ะจะแพ้เสมอ เอ้าจะ มีมือถือก็เป็นนะแบบ เอ้าทำไมไม่ตาย โอ้โห โอ๊ยจะโอ้ย เนี่ยปัญหาชักปืนไม่ทันตลอด โอ๊ย เนี่ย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  ลองควงมันต้องเป็นคนยิงแม่นๆนาย เอ้า เนี่ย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 ก่อนจะโชว์ท่า เฮ้ยช่างมัน เฮ้ยชักผิดปืน โอ้เนี่ย เฮ้ย ขับผิดปืนแล้วชีวิตมันอนาถขึ้นทันที โอ้ย โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย มันยิงจากทางไหนเนี่ย แต่มันยิงยังไงอะ เปลี่ยนปืนแป๊บ ลอง เอ เค บ้าง เอ เค ไม่เหมาะกับโซแต่เหมาะกับ สี่ วี สี่ มากกว่านะ แต่ผมไม่มี skin เอ เค มันก็ดูจืดๆอะ ผมติด เอ เค ตะโขบสองมากกว่านะ เฮ้ยทำไมยิงไม่ออกยิงไม่ออกเนี่ย แล้วก็โดนลาดไปตามปริยาย เนี่ยเรื่องที่เกที่ชาว Free Fire หัวร้อนมากที่สุดก็คือยิงไม่ออก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่ผมเล่นใน BlueStacks หรือมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เพราะว่าที่ผมต้องการกระสุน นี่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  เนี่ยโดนลุมอ่ะ อ้าว สาม skill ก็ดี ไอวอลก็นึกว่าเสา อาจจะมีโอกาสได้ฆ่าไหม ไม่มีใครหยุดยิงก่อน ฮะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ไม่เข้าตรงนี้ออกไปแล้วเหรอ โอ้ยจะยิงหัวแต่ดันมีคนเกิดข้าง มีคนเล่นปืนไฮไลท์ โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมว่ะ โดนลุมตลอด เขาใส่ตะขบสี่มา เนี่ยเนี่ยสองคนสองคน เนี่ยงอคงอีกแล้ว เนี่ยงอคงเนี่ยงอคง งอคง ไม่คือเดี๋ยวเนี้ย เขาจะชอบบัฟ คือเขาบัฟหงอคงอ่ะ เขาบัฟหงอคง คงแล้วเขาก็เนิร์ฟโคโน่อะ คนที่เขียนไปมันก็ เพื่ออะไร ทำไม ทำไมไม่เนิร์ฟ อ้า โดนลาดอีกแล้ว ลาดอีกแล้ว โดนลาดตลอดเลยค่ะพระเจ้า เป็นอะไรกับข้า เอเคชาร์จเอเคชาร์จ ชาร์จไม่ได้ไกลเกินไป แต่อย่างนี้ชาร์จได้อยู่ ใครอยากรู้ว่าผมเก่งปืนอะไรมากที่สุดก็ ก็ดูแล้วกันว่าผมใช้ปืนอะไรบ่อยที่สุด ว่าใช้ปืนอะไรยิงหัวง่ายมากที่สุด หรือฆ่าง่ายที่สุด หรือช่วยชีวิตได้ดีที่สุด หรือยิงหัวง่ายมากที่สุดใน สี่ วี สี่ หรือสับ สับและโดนหัวง่ายที่สุด หรือปืนที่ผมใช้อยู่สองกระบอกนี้ปืนไหน อันดับหนึ่งนะไม่ใช่อันดับสอง ขอร้องเถอะทำไมมันไม่ตาย เนี่ยที่เรายิงไปตั้งเยอะมันจะต้องมีคนล้าสักคน สี่สิบคิว เอ้า ทีจะสี่สิบคิวก็ไม่มีใครโผล่ โอ้ย โดนซองงัดหัวอีกแล้ว นี่หงอคงคงไปซะคงไปซะคงไปซะ เนี่ย จะเกิดตายจะตาย คงไปแล้วคงไปแล้ว อันนี้คือพูดจริงนะเนี่ย โกงชัดๆเลยสำหรับ สำหรับคนที่ไม่มี skill โซน โอ้เนี่ยเนี่ยเหรอ ทุกคน ทุกคนถ้าจะเล่นโซนก็เตรียมน้ำไว้เยอะๆเลยนะฮะเพราะเล่นโซนที่หัวร้อนมากๆเลยอ่ะ มันจะต้องมีคนเพราะมันจะมีแต่คนล้าเนี่ยโดนล้าอีกแล้ว คือมันจะมีแต่คนล้า มีแต่คน มี ทำไมต้องมาแรกอ่ะได้โอ้ เอ้า เล่นโซนใครมันจะไม่หัวร้อนนะ ไม่ไหว แต่คุณผู้ชมจำไว้เลยนะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหัวร้อนง่าย ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหัวร้อนง่ายควรเป็นควรไปฝึกในซีซีธรรมดาดีกว่า เพราะ โซนมันหัวร้อนมากๆเลย โดนลาดโดน ไม่ เนี่ยพอเรากดออกว่าเมื่อกี้มันไม่ได้อะไรกลับมาเลยเยี่ยม บางทีผมก็ลืมนะว่ามันมีให้เปิดตรงนี้ ใช่ไหม บางทีก็ลืมว่ามันมีให้เปิดตรงเนี้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว